หนึ่งนะครับห้าส่วนเจ็ดบวกกับหนึ่งส่วนสามอ่าใครที่ยังไม่เคยบวกเนี่ยเดี๋ยวเราเรามาดูวิธีการบวกกันดีกว่าว่าจะบวกกันยังไงแน่นอนครับถ้าเป็นเศษส่วนเนี่ยในกรณีที่ตัวส่วนเนี่ยก็คือไม่เท่ากันเนาะอันนี้เป็นเจ็ด อีกอันนึงเป็นอะไรเอ่ยอีกอันนึงเป็นสามถูกปะคราวนี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่เท่ากันแสดงว่าถ้ามันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเราไม่สามารถทำอะไรกันได้ไม่สามารถนำบวกกันได้โดยตรงเราจะต้องทำให้ตัวอะไรเอ่ยตัวส่วนเท่ากันดังนั้นเจ็ดกับสามเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีอะไรก็คือต้องหาคอรนอคอรนอของเจ็ดกับสามคืออะไรล่ะ จริงๆแล้วบางคนเนี่ยถ้ารู้เนี่ยก็คือเท่าไหร่เอ่ยก็คือยี่สิบเอ็ดนั่นเองถูกไหม ก็คือยี่สิบเอ็ดนั่นเองแต่ถ้าใครไม่รู้ไม่เป็นไรเราก็ทำการหารสั้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็จับตรงนี้มาคูณกันก็คือจะเจ็ดคูณสามได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนั่นเองถูกต้องไหม คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าอ๋อคอรนอคือยี่สิบเอ็ดเราก็เอาตัวเลขนี้มาใช้ก็คือ ห้าส่วนเจ็ด ก็ต้องคูณด้วยเลยก็ต้องคูณด้วยสามเพราะอะไรเพราะว่าเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดเนาะในขณะที่หนึ่งส่วนสามเราก็ต้องคูณด้วยอะไรก็ต้องคูณด้วยเจ็ดเพราะอะไรเพราะว่าเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะกลายเป็นห้าคูณสามได้ สิบห้า เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด บวกกับเจ็ดหนึ่งเจ็ดหารด้วยยี่สิบเอ็ดซึ่งตอนนี้เราจะเห็นกันแล้วว่ามันยี่สิบเอ็ดเหมือนมาละเหมือนกันเท่ากันดังนั้นเราสามารถ รวมกันได้ก็จะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดเนาะแบบนี้ข้างบนก็จะกลายเป็นสิบห้าบวกเท่าไหร่เอ่ย บวกเจ็ด ถูกไหมบวกเจ็ดดังนั้นผลรวมที่ได้ก็คือจะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสองส่วนเลยเอ่ยส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดนั่นเองซึ่งอันนี้เราก็จะเรียกว่าเศษส่วนเลยเอ่ย เศษส่วน เกินนั่นเองเพราะอะไรเพราะตัวเศษมากกว่าตัว ส่วนประมาณนี้นะครับข้อนี้ข้อข้อนี้ก็ตอบเท่าไหร่เอ่ยตอบยี่สิบสองส่วนยี่สิบเอ็ดหรือตอบเป็นเศษส่วนคะก็ได้คือเป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเท่าไหร่เอ่ยส่วน ยี่สิบเอ็ดก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะก็เลือกตอบอ้าวประมาณนี้มีน้องคนไหนงงไหมเอ่ยอ่ะถ้าไม่งงนั้นเดี๋ยวไปอีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งนะครับเก้าส่วนสี่ลบด้วยสองส่วนห้านะทำเหมือนกันเลยเก้าส่วนสี่ลบด้วยสองส่วนห้าถ้าน้องคนไหนยังไม่รู้ทำยังไงน้องก็หาคอรนอของสี่กับห้าก่อนก็ลองหาดูว่ามีเลขอะไรที่หารได้อ่ะพี่อาจจะใช้เป็นสองแล้วกันก็เป็นสอง สอง สี่ ตรงนี้หารไม่ได้ก็ดึงลงมาอ่ะต่อไปใช้สองหารต่อเป็นสอง หนึ่ง สองนี่หารไม่ได้ก็ดึงลงมา ต่อไปก็จะกลายเป็นห้า หนึ่ง หนึ่งอ่ะสุดแล้วนั้นเราก็มาคูณกันให้หมดเลยก็จะกลายเป็นสองคูณสองคูณเท่าไหร่เอ่ยคูณห้า สองคูณสองคูณห้าได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับยี่สิบแสดงว่าคอรนอเนี่ยน่าจะเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นยี่สิบนั่นเองเราก็หยิบตัวเลขของเรามาเลยก็คือจะกลายเป็นเก้า ส่วนสี่คูณเลยเอ่ยก็ต้องคูณด้วย ห้าส่วนห้าเพราะว่าห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ <coughs> ในขณะที่สองส่วนอะไรเอ่ยสองส่วนห้า ห้าในที่นี้ก็คือดูคูณด้วยเลยสี่ส่วนสี่นั่นเองเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า ห้า สี่สิบเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบห้าส่วนด้วย ยี่สิบลบกับเท่าไหร่เอ่ยสองคูณสี่เป็นแปดส่วนด้วยเท่าไหร่เอ่ยส่วนด้วย ยี่สิบนั่นเองซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า ทำไมเอ่ย ตัว ส่วนมันทำไมกันเท่ากันแล้ว เราก็สามารถรวมกันได้เลย ก็จะกลายเป็น สี่สิบห้า ลบเท่าไหร่เอ่ย ลบแปดหารด้วย ยี่สิบ นั่นเอง ดังนั้น เราก็เอาไปลบเนาะ ลบกัน ก็จะกลายเป็น อ่ะ แน่นอนตรงนี้ยืมมาเป็น สิบห้า เอ่อ สิบห้า ลบแปด ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ได้เจ็ด ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สามสิบ เท่าไหร่เอ่ย สามสิบเจ็ด ส่วนเท่าไหร่นั่นเอง ส่วน ยี่สิบ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเศษส่วนอะไรเหมือนกัน เป็นเศษส่วน เกิน เราสามารถทำเป็นเศษส่วนคะได้เนาะ ก็ ยี่สิบ หนึ่ง เท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง ยี่สิบ นั่นเอง ก็ลบกันก็จะได้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ที่ สิบเจ็ด ไหม โอเค สิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบ หรือตอบเป็น สามสิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบ ก็ได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไม่ยากเลย เป็นไงกันบ้างครับ สองข้อนี้ที่พี่สอนในเรื่องของการบวกและการลบเศษส่วนไม่ยากเลยใช่ไหม ใครสนใจสามารถสอบถามกันมาใต้คอมเมนต์ได้เนาะ หรือถ้าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนที่ advance มากยิ่งขึ้น สามารถสนใจลงเรียนได้ ตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม